สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเล็กจะมาแนะนำวิธีการทำรูปติดบัตรนะคะ ด้วยโปรแกรม Photoshop นะคะโปรแกรม Photoshop ที่ครูเล็กติดตั้งเนี่ยนะคะ จะเป็นเวอร์ชัน สองพันยี่สิบ นะคะ นักศึกษาคนไหนใช้ ซี เอส หก เอ่อ ซี เอส ห้า หรือเวอร์ชันอะไรก็แล้วแต่หลักการเดียวกันนะฮะ วันนี้เราจะมาทำรูปติดบัตร หนึ่งนิ้วนะคะ เราจะมาทำรูปติดบัตร หนึ่งนิ้วนะคะครูเล็กก็จะตั้งชื่อว่างานนี้เป็นรูปติดบัตรนะฮะ จะตั้งชื่อว่า photo นะคะ photo หนึ่งนิ้ว หนึ่ง inch นะคะ นะคะ และก็ขนาดนะฮะ ขนาดรูปติดบัตรเนี่ย เราจะตั้งอยู่ที่ไซส์เป็นนิ้วนะฮะ เป็นหนึ่งนิ้วนะคะ เป็นนิ้ว เวลาถ้าเกิดนักศึกษาจะไปทำเอาไปใช้นะคะ แต่ครูเล็กจะใช้อีกวิธีหนึ่งดีกว่านะฮะ ไม่ใช้เป็นนิ้ว ให้นักศึกษาเปิดรูปที่ตัวเองอ่ะจะเอามาทำติดบัตรนะฮะ แต่ควรจะไปหาควรจะหาภาพตรงนะคะอ่าเดี๋ยวครูเล็กเอารูปรูปที่ครูเล็กอยากจะเอามาทำรูปติดบัตรนะฮะ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ นี่เราเปิดขึ้นมานะคะ พอเราเปิดขึ้นมานะฮะ ถ้าเราอยากจะให้ภาพนี้เป็นรูปติดบัตรโดยตรงเราก็เปลี่ยนไซส์เลยค่ะ image size ไปที่ image size นะฮะ แล้วก็แก้เป็นนิ้วนะฮะ หน่วยเป็นนิ้ว ความละเอียดขอที่สามร้อยนะฮะสามร้อยนะคะ แล้วนักศึกษาก็ตั้งอยู่ที่หนึ่งนะคะ ความกว้างอยู่ที่หนึ่ง ความสูงอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า นะคะ แล้วก็ตอบโอเคนะคะ จากนั้นนักศึกษาก็กด control บวกหรือ control ลบทำให้ใหญ่นะฮะ นะคะ จากนั้นเราจะลบพื้นหลังออกนะฮะ ตอนนี้นี่ครูเล็กเอามาจากถ่ายรูปมาเลยนะ ถ้านักศึกษามีรูปที่ดีอยู่แล้วสแกนมานักศึกษาก็ทำเอาไปทำใช้ได้นะคะ เราก็ตอนนี้ไซส์ของรูปนี้อยู่ที่หนึ่งความกว้างนะคะ ความกว้าง ความกว้างอยู่ที่เป็นนิ้วนะฮะ หน่วยเป็นนิ้วนะคะ อย่าลืมนะฮะ หน่วยเป็นนิ้ว ความกว้างอยู่ที่หนึ่งนิ้ว ความสูงอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า จากนั้นเราจะมาลบพื้นหลังนะคะ เวลานักศึกษาจะลบพื้นหลัง ให้นักศึกษาใช้เครื่องมือมีเยอะแยะเลยฮะ เครื่องมือ marquee ต่างๆ แต่คุณเล็กจะใช้เครื่องมือที่เป็น lasso นะฮะ ก็คือคุณเล็กจะใช้ คุณเล็กจะลบพื้นหลังออก แล้วเดี๋ยวคุณเล็กจะเอาพื้นที่เป็นพื้นพื้นฉากถ่ายภาพอะค่ะ คุณเล็กอาจจะใช้ polygonal แต่ก่อนที่คุณจะลบ คุณเล็กอาจจะตั้ง feature สักหน่อยนะฮะ ให้เวลานะคะ เราไล่ไปนะฮะเนี่ยดูดูตัวอย่างนะคะ คุณเล็กก็จะค่อยๆเลาะ ถ้านักศึกษาอันนี้เป็นเป็นเพราะครูเล็กถ่ายรูปจากในห้องในห้องที่สอนออนไลน์เนี่ยนะคะ นักศึกษาก็เลาะไปนะฮะ เดี๋ยวเราสามารถแก้ไขมันได้นะฮะ อันนี้ก็ฝึกทำ ภาพด้วยโปรแกรม Photoshop ปัจจุบันนะฮะมีโปรแกรมไม่ต้องใช้ Photoshop ก็ได้มีโปรแกรมแอปพลิเคชันแต่งรูปมากมาย ก็อยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนนะฮะ ตอนนี้ครูเล็กก็ไล่ไปเรื่อยๆเลยนะฮะเราจะลบพื้นหลังนะคะจากนั้น มันจะมีตัว selection วิ่งมาแล้วใช่ไหมคะให้นักศึกษาคลิกขวา แล้วเลือกเมนูที่ชื่อว่า layer via copy ทำไมต้องใช้ตัวนี้ หมายความว่าเราจะคัดลอก รูปที่เรา selection ไว้อะเห็นไหมฮะเราก็จะกลายเป็น layer นี้เสร็จแล้วเราจะเห็นที่ชั้น layer นะคะนักศึกษาดูที่ layer เนาะนักศึกษาก็ลบ ลบ layer ชั้นที่มีรูปอะ ออกไปก่อนลงถังไปเลยนะฮะ แล้วนักศึกษาก็สร้าง layer ใหม่ สร้าง layer ใหม่นะฮะ new layer นะ create a new layer ชั้นนี้เราก็ขยับลงมาอยู่ใต้ล่างของอีก layer หนึ่งนะคะส่วนตัวนี้เป็นเพราะอาจจะเป็นเพราะเราใส่ feather เยอะไปหรือเปล่านะฮะแต่เราสามารถ move move รูปเห็นไหมฮะจัด จัดองค์ประกอบให้รูปเนี่ยใหญ่ขึ้นได้นะฮะ Control T นะคะ แล้วก็ Free Transform เห็นไหมคะให้ภาพแบบ นะคะให้มันสวยงามไม่มีเงานะคะเดี๋ยวเวลานักศึกษาทำจริงๆก็ค่อยๆฝึกนะฮะ แล้วก็ทำเสร็จ นะคะ ลองเล่นดูแล้วก็เห็นไหมคะคุณเล็กอาจจะใส่ feature ไปเยอะไปหน่อยนะคะก็ไม่เป็นไร ทีนี้พอพื้นหลังอ่าพื้นหลังเราอยากจะให้พื้นเป็นเป็นสีน้ำเงินสีฟ้าอยู่ที่เราเลือกนะฮะเลือกฉากพื้นหลัง เราก็ไปที่เครื่องมือสี foreground background เนาะใช่ไหมฮะสี foreground background ตรงนี้นะคะเราสามารถใช้หนึ่งไปที่ถังสี ถังสีเนี่ยนักศึกษาจะใช้ gradient ก็ได้หรือจะใช้ paint bucket tool ก็คือเทสีลงไป เนี่ยถ้าเกิดอยู่ที่ชั้น layer ว่างเปล่านะ อ่าเห็นไหมคะตอนนี้คุณเล็กก็ได้แล้วนะคะตรงนี้เดี๋ยวเราไปตกแต่งได้นะฮะเช่นเราภาพเนี้ย เนี่ย layer layer รูปเนี้ยเนี่ยเขา ใส่ตอนที่เราวาดเนี่ยเราอาจจะใส่ blur เยอะไปหน่อย นะคะตอนที่เราล้อมอย่างเงี้ยแต่เราสามารถแก้ไขมันได้ค่ะ เช่นเราอาจจะทำให้มัน ใช้ใช้ brush นะฮะใช้ brush ใช้ brush ช่วย brush นะคะแล้วก็แปรงให้เป็นเป็นหัวเบอร์เบอร์หน่อย นะคะเราก็สามารถหัวแปรงก็ปรับที่บวกลบนะฮะ แล้วเราก็สามารถเนี่ยทำให้ให้ขอบมัน เห็นไหมคะ หรือนุ่มขึ้น เนี่ยเราก็ให้นุ่มขึ้นเป็นสี นะคะบางทีมันเกิดจากอาจจะเกิดจากที่เราใส่ เอ่อใส่อะไรอะ feature เยอะไปหน่อยเนี่ยเนี่ยเราสามารถไล่เลาะลบนะฮะเนี่ยลบแต่ต้องเนียนๆนะคะ อันนี้ก็คุณเล็กก็ทำให้ดูคร่าวๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็อาจจะเห็นไหมฮะก็เขาก็จะเริ่มเริ่มเริ่ม เริ่มกลืนนะฮะ นะคะใช้ brush ก็ได้นะคะ ตอนที่ตอนที่เราลบ background ออกเนี่ยเราจะไปใส่ feature เยอะไปหน่อยนะคะเราก็ทำให้ขอบมันก็เลยมีการฟุ้ง นะคะฟุ้งเบลอ ฟุ้งที่แบบว่ามีขอบขาวเยอะอะนะคะ ก็ตอนตอนวาดก็ใช้เวลานิดนึงนะฮะละเอียดหน่อยนะคะไม่งั้นภาพติดบัตรก็ จะ ออกมาที่เป็นแบบขอบนะฮะ อันนี้ก็เอาไปเล่นดูนะคะอันนี้ครูก็เลยก็ต้องทำพอดีรูปภาพเป็นต้นฉบับมันแสงด้วยฮะนักศึกษาก็สามารถใช้พวกเอ่ออะไรนะ เบอร์ตกแต่งได้หมดนะฮะหรือปรับสี contrast อันนี้ครูเล็กทำแบบคร่าวๆให้นะฮะจากนั้นนักศึกษาดูต่อนะ เราตอนนี้ภาพนี้มันจะกลายเป็นภาพหนึ่งนิ้วใช่ไหมฮะนักศึกษาก็รวม layer ฮะเอาภาพนี้ไปรวม layer เลยไปที่เมนู layer แล้วเลือกคำว่า flatten image เห็นไหมคะภาพนี้จะรวมเป็น layer เดียวละ วิธีรู้ได้ไงไป image size แล้วเห็นไหมเห็นไซส์ไหมฮะคือสามร้อยเนาะ โอเค คุณเล็กอาจจะเป็นภาพสะท้อนตรงนี้ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวนักศึกษาต้องไปหาภาพดีๆนะ จากนั้นไปที่ image นะฮะให้นักศึกษาเลือกคำว่า canvas size canvas size เนี่ยคือนักศึกษาเคยเห็นไหมเวลาเรา ร้านถ่ายรูปเขาจะมีขอบสีขาวอะ ให้นักศึกษาเปลี่ยน background เป็นสีขาวนะเป็นพื้นสีขาวตรงนี้ค่ะตรง back เนี่ยเป็น white นะ อ่าแล้วตรงนี้ให้นักศึกษา relative เป็นนิ้วนะฮะเอาสัก ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง นะคะ ความหมายหมายความว่าไงเดี๋ยวมันจะขยายพื้นที่ให้นักศึกษาเนี่ย วัดก็คือมันจะมีขอบขาวให้นักศึกษา หลักการของโปรแกรม Photoshop ก็จะประมาณนี้ โอเคนะอ่าเห็นไหมคะเขาจะมีพื้นให้นักศึกษา พื้นขาวให้นักศึกษาแล้วเป็นภาพอันเนี้ยนำไปใช้ เอ่อเวลาเวลาเราไปตกแต่งสมัครงานเนี่ยมันก็จะมีพื้นขาวเหมือนร้านถ่ายรูปถ่ายมาใช่ไหม ทีนี้พอเราได้อย่างนี้แล้ว เราไปปริ้นไม่ได้หรอกภาพเดียวเราก็จะเอางานนี้ไปใส่กระดาษ เอ สี่ วิธีใส่วิธีแรกนักศึกษาไปที่เมนู edit นะคะแล้วไปที่คำว่า define brush ขอโทษเอาเปลี่ยนเป็น define pattern แล้วกันเป็น define pattern นะ แล้วสักก็ตั้งชื่อซะ เช่นรูปติดบัตรอะไรก็ได้เนี่ยเราจะเก็บเราจะเก็บ pattern ไว้วิธีที่หนึ่งนะถ้านักศึกษาจะไปทำรูปติดบัตรหนึ่งนิ้วตอนนี้เราได้ภาพหนึ่งหนึ่งนิ้วแล้วนะฮะเราตอบโอเค เราตอบโอเคนะคะ เนาะโอเคคุณเล็กกลับมาตอบโอเคนะคะจากนั้นนักศึกษาได้แล้วใช่ไหมฮะนักศึกษาไปที่เมนูไฟล์ new แล้วนักศึกษาก็ไปเปิดกระดาษ เอ สี่ มาฮะ International จะตั้งชื่อก็ได้เช่นรูปติดบัตร แล้วนักศึกษาก็ รูปติดบัตรหนึ่งนิ้วใช่ไหมฮะหนึ่งนิ้ว นักศึกษาก็ตอบโอเคนะฮะถ้าเป็น เอ สี่ ไม่ต้องไปตั้งอะไรละสามร้อย อ่าแล้วนักศึกษาไปที่เมนู edit นะคะแล้วเลือกเมนูที่ชื่อว่า fill แล้วนักศึกษาไปหา ไปหาคำว่า pattern เห็นไหมนะไปหาคำว่า pattern แล้วนักศึกษาหารูปติดบัตรของตัวเองออกมา pattern นะแล้วตอบโอเค นี่ไงนักศึกษาก็จะได้รูปพอดีเลยฮะ มันก็จะมันก็จะเหลือเศษอยู่หน่อยนึงด้านซ้าย นักศึกษาฟังให้ดีเห็นไหมฮะ อันนี้อันนี้คือนักศึกษาก็ได้รูปติดบัตรละแต่แต่ขั้นตอนกว่าจะได้รูปติดบัตรมาเนี่ยต้องตกแต่งให้สวยงามเนาะเวลาตัดรูปอะไรเนี่ยก็พยายามทำให้เนียนนะคะ ครูจะสาธิตอีกรอบนึงนะฮะวิธีทำก็คือนักศึกษาทุกรูปอะนักศึกษาสามารถเอามาทำรูปติดบัตรได้หมดเลย อยู่ที่นักศึกษาจะไปไล่หารูป รูปอะไรออกมาใช่ไหมฮะอย่างเช่นครูเล็ก เอ่ออยากเอารูปติดบัตร เอาใส่แมสแล้วกันนะ โอเค แล้วอีกวิธีหนึ่งถ้านักศึกษาไปเปิดรูปมาอย่างนี้นะนักศึกษาใช้เครื่องมือขอบก็ได้ฮะ เนี่ยเครื่องมือขอบนักศึกษาสามารถใส่ ขอบเนี่ยนักศึกษาสามารถตั้งเป็นหนึ่งนิ้ว หนึ่งนะคะแล้วก็ หนึ่งจุดสองห้า ตรงนี้นะ เนี่ยตรงนี้นะคะเนี่ยตรงคำว่าขอบเนี่ย ตรงนี้นักศึกษาสามารถตั้งตรงนี้ก็ได้ค่ะนะคะหนึ่ง หนึ่งจุดสองห้าขยับ นะคะอันนี้ครูเล็กครูเล็ก พูดถึงกรณีเราใช้เครื่องมือขอบนะฮะ ถ้าเราจะใช้วิธีนี้อ่ะอันนี้ครูเล็กก็จะเอารูปนี้เนาะ แล้วก็โอเค คราวนี้พอเราขอบแล้วเนี่ยถ้าเราไม่มั่นใจนะ เราลองไปดูที่เมนู image image size นะคะโอ้ถ้ามันยังไม่ได้ หนึ่งจุดสองห้า เราก็ตั้งเลยฮะตั้งตรงนี้ แก้ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็เป็นสามร้อยพิกเซลนะอย่าลืมนะฮะสามร้อย แล้วก็โอเค นะคะสามร้อยแล้วโอเค เห็นไหมคะได้เรียบร้อยขอบมานะคะเพราะบางทีตอนขอบอ่ะมันไม่บอกมันไม่ยอมบอกเอ่อ เนี่ยฮะมันจะไม่มันไม่ได้บอกรายละเอียดให้อ่าเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้นะฮะเมื่อกี้คุณเล็กไม่ได้ตั้งสามร้อยไง ทีนี้มาถึงขั้นตอนต่อไป เราจะลบไงจะลบพื้นหลัง นักศึกษาต้องทำให้เนียนนะฮะเช่นจะใช้ magnetic polygonal อะไรก็แล้วแต่นักศึกษาต้องตั้งให้ละเอียดนะฮะเช่นคุณเล็กใส่พิกเซลเยอะไปเมื่อกี้รู้ใช่ไหม คุณเล็กก็อาจจะคราวนี้ใส่น้อยหน่อย นะคะนักศึกษาต้องคือต้องเนียนนิดนึงตรงไหนไหมต้องไล่เก็บ เก็บรายละเอียดนะคะเก็บรายละเอียดให้ได้ ทำให้ดูทีอีกรอบหนึ่งนะดีที่สุดอะเอารูปสมมุติถ้าเรามีรูป รูปที่เป็นอะไรนะมีฉากที่เป็น สูตรอะ ไปตัดมาก็ได้ไปเอามาจากเว็บก็ได้ค่ะแล้วก็ตัดคอเราแต่เราต้องวางให้เนียนนะฮะ เห็น ไหมคะคุณเล็กได้รูปนี้นะเราดูที่ layer นะคุณเล็กก็คลิกขวา Layer via copy หมายความว่าเขาจะ copy ในสิ่งที่เรา selection นะคะ จากนั้นเราก็ลบพื้นหลังนี้ไป เห็นไหมฮะ ช่วงที่เราลบเนี่ย เราสามารถจัดตัดแต่งนะคะ จะย่อขยายนะฮะ จะย่อขยาย จะดึงขึ้น เนี่ย ดึงขึ้น ไปดูตัวอย่างของภาพติดบัตรไว้แล้วกันนะคะ เนี่ยจะดึงยืดยืดหดได้ ภาพติดบัตรใส่แมสโอเคนะคะเนี่ยจากนั้นพอเราได้แล้วใช่ไหมฮะเนี่ยเราย้ายเราอะไรได้หมดเลย ต่อไปเราจะมาใส่ background เราจะมาใส่ background เราจะใส่ background นะฮะเวลานักศึกษาจะใส่ background นะนักศึกษาก็สร้าง layer ขึ้นมาใหม่ พอสร้าง layer ขึ้นมาใหม่แล้วอย่าลืมย้าย layer นี้ลงมาข้างล่าง ถ้าเราไม่อยากเทเป็นพื้น เราสามารถใช้เป็นสมมุติคุณเล็กจะใช้เป็นแบบ gradient เนี่ยคุณเล็กก็ใช้ไปที่เครื่องมือไม่เทพื้นอ่ะ เคยเห็นไหม gradient ที่เป็นสี สีขาวอะไรเงี้ย สีฟ้าอมขาวอะไรเงี้ย gradient ใช่ไหมสมมุติคุณเล็กจะใช้เครื่องมือ gradient นี่อย่างนี้เนาะคุณเล็กก็ลากผ่านเลยฮะ เช่นจะใช้แบบไหน ใช้วงนี้ เห็นไหมคะ เนี่ย อยู่ที่นักศึกษาออกแบบว่าอยากให้สีโทนไหน เห็นไหมคะ อย่างนี้ก็ได้นะ ที่เหลือก็ตกแต่งให้สวยงามเนาะ จากนั้นนักศึกษาทำไงต่อฮะ รวม layer ค่ะ เพราะตอนนี้มันคนละชั้นกันใช่ไหม เราก็ไปที่เมนู layer layer flatten image เสร็จแล้วคราวนี้มันกลายเป็น layer เดียวอะเป็น layer เดียวนะคะ อีกวิธีหนึ่งนักศึกษาไม่ต้องทำ edit ไม่ต้องทำ edit เลยนะ นักศึกษาใช้วิธีนี้ฮะ นักศึกษาย้าย layer เอา new เป็น เอ สี่ นะ ใช้วิธีนี้ก็ได้ เนี่ยนี่นี่นะ นักศึกษาก็ remove ฮะ move move รูปนี้มา นี่ไง เห็นไหมคะ นักศึกษา move รูปนี้มานะ นักศึกษาก็ แต่นักศึกษาต้องจัดเสียเวลาตรงไหนวะ เราต้องจัด จัด layer ให้ดีอะ move มา อ่ะ move อีก เนี่ย นะคะ เห็นไหม อย่างนี้ก็ได้นะ แล้วแต่เขาเขาแล้วแต่คนไหนจะถนัดเนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย แล้วตัวนี้ก็ อ่ะ ย่อไปก่อน หรือนักศึกษาจะใช้วิธีนี้ก็ได้นะ คัดลอก layer ลากลงมาที่ layer เนี่ย แล้วก็ดึงออกมา เห็นไหมเนี่ย หรือ หรืออีกวิธีหนึ่งนะ นักศึกษากด alternate อ่ะ อย่างคุณเล็กอ่ะ กด alternate ค้างไว้ เนี่ย เห็นไหมเนี่ย มีค่าเท่ากัน อ่า เห็นไหมคะ แต่ถ้าเมื่อกี้ อย่างเมื่อกี้ของครูวิธีแรกครูใช้เป็น edit define pattern เนาะ แต่เดี๋ยวนี้คราวนี้ครูเล็กใช้เป็น layer นักศึกษาดูดิ layer หลายชิ้นเลย จากนั้นครูเล็กก็ก๊อปทีเดียวฮะ เนี่ย กด shift นี่ แล้วครูก็ลาก alternate นะฮะ อืมๆเดี๋ยวก่อนนะคะ แต่ต้องระมัดระวังนะฮะ ถ้าเราถ้าเราเลือกไม่ครบ เราเลือกไม่ครบบางทีเมาส์เรากลายเป็น edit ไปเลย ต้องระวัง เห็นไหมเนี่ย ก็ได้ แล้วก็ย้าย layer ลงมา นี่เห็นไหมคะ เสียเวลาไหมอ่ะ อันนี้ แต่ถ้าเราใช้วิธี ครูเล็กรับโทรศัพท์แป๊บนึงฮะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสะดวกคุย
กำลังสอนออนไลน์มีคนโทรมา <laughs> ว่าวิทยาลัยจะเปิดเมื่อไหร่โอเคต่อนะคะอ่าเนี่ยถ้าใช้วิธีนี้ก็ได้นะถ้าใช้วิธีนี้ก็ข้อข้อสำคัญก็คือเห็นไหมฮะมันก็จะอีกแนวหนึ่งไงนะคะเราก็ alternate มาเรื่อยๆเห็นไหมฮะโอ้เราใช้เราก็จะมีรูปนามบัตรมากมายเลยไปใช้ไอ้ขอโทษค่ะไม่ใช่รูปนามบัตรรูปหนึ่งนิ้วนะคะวิธีนี้แต่ถ้าเกิดนักศึกษาใช้วิธีแรกของครูนะก็คือเมื่อกี้นี้ใช้วิธีที่เอ่อเมื่อกี้ภาพนั้นไปไหนล่ะเออนะภาพภาพที่ภาพเดียวเนาะนั่นนึงนะไม่ใช่ภาพที่ครูเล็กเนี่ยถ้าภาพนี้ถ้านักศึกษาจะใช้วิธีทำเป็น define pattern ครูเล็กแนะนำอย่าต้องทำ canvas ก็คือมันจะได้มีพื้นที่ว่างไงนักศึกษาก็ไปที่เมนู image canvas size นะฮะนะคะแล้วเลือก relative ไว้นะแล้วเว้นสัก ศูนย์จุดสอง หรือ ศูนย์จุดหนึ่ง ได้หมดนะฮะ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ได้อะถ้า ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ได้แต่อย่าอย่าไม่ทำนะไม่งั้นนักศึกษาพื้นมันจะติดกันอ่าเห็นไหมคะจากนั้นนักศึกษาจะต้องใช้คำว่า edit นะคะ edit fill เอ่อ edit define pattern ก่อนค่ะ edit define pattern define pattern เนาะแล้วตอบโอเคพอนักศึกษาไปเลือกกระดาษ เอ สี่ เมื่อไหร่นักศึกษาไม่ต้องลากอ่ะไม่ต้องลาก layer อ่ะถ้าวิธีเมื่อกี้วิธีแรกของเมื่อกี้ที่คุณเล็กทำวิธีเมื่อกี้เนี้ยคุณเล็กใช้ลากเนาะมันก็ย้ายเป็นกลุ่มอ่ะเนี่ยใช้ถ้าวิธีเมื่อกี้นี้นะฮะเนี่ยเนี่ยวิธีเนี้ยเห็นไหมคะเขาก็จะมีหลายหลาย layer หลายชั้นเลยไหมฮะแต่ถ้าเป็นวิธีนี้ก็สะดวกขึ้นก็คือนักศึกษาแค่ edit fill นะฮะแล้วนักศึกษาก็เลือกภาพที่นักศึกษา add define pattern ไว้แล้วตอบโอเคนี่ไงภาพก็จะอยู่นี้เห็นไหมฮะแนะนำ ศูนย์จุดสอง ดีกว่าฮะถ้ากรณีอย่างเงี้ยสมมติบางคนบอกว่าครูเล็กแล้วถ้าอย่างเงี้ยทำไงอ่ะถ้าเป็นอย่างเงี้ย เรียกเอาอันนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างนี้นักศึกษาไม่ต้องไปกังวลนักศึกษาอาจจะนักศึกษาใช้วิธีอะไรไหมฮะใช้สี่เหลี่ยมอะ rectangular นักศึกษาก็ล้อม ล้อมตัดเฉพาะเนี่ยเนี่ยตัดล้อมอย่างนี้นะเนี่ยสมมุติคุณเล็กจะโอ้มันไม่ได้พอดีสัดส่วนใช่ไหมคุณเล็ก select ไว้แล้วก็ inverse select inverse นะคะนักศึกษากด delete ธรรมดา กด delete นะฮะ นะคะกด delete เนี่ยนักศึกษาก็ลบลบลบข้างหลังนี้ไปนะฮะ ลบ delete แล้วเลือกไว้นะฮะเลือกไว้ก็คือหมายความว่าบางคนบางคนบอกว่าอยากให้มันเนี่ยเห็นไหมคะแค่นี้ ลบพื้นแล้วนะจากนั้นนักศึกษาก็ select inverse ใหม่ แล้วก็ move มัน move ภาพนี้มาอยู่ตรงกลาง เห็นไหม เราก็ได้ภาพติดบัตรก็เซฟไปได้เลยค่ะเซฟเป็น เจ พี จี ไปส่งร้านได้เลยนะ เนี่ยเรียบร้อยแล้วก็ Control D D select นะคะก็เซฟเลยนะฮะถ้านักศึกษาเซฟเป็น เจ พี จี เซฟเป็น เจ พี จี นะฮะคุณเล็กใช้เวอร์ชันสองพันยี่สิบเนี่ยคุณเล็กก็เซฟเป็น เจ พี จี นามบัตรเอ้ยขอโทษภาพติดบัตรนะคะนามบัตรก็ทำทำเหมือนกันนะคะภาพติดบัตรหนึ่งนิ้ว เนี่ยเอาไปใช้งานได้เลย เรียบร้อยนักศึกษาก็เซฟเลยค่ะ ก็เอาไปใช้งานได้เลยนะฮะตั้งตั้ง quality เยอะๆ โอเคผ่านนะฮะอันนี้ก็ไปเล่นดูนะฮะแต่ถ้าเกิดใช้วิธีนี้นักศึกษาก็อาจจะต้องเห็นไหมเป็นหลาย layer หน่อย แต่วิธีนี้เหมาะสำหรับอะไรรู้ไหมวิธีนี้เหมาะสำหรับคนที่มีมี format หลายรูป เนี่ยเช่นอยากทำ อยากทำหลายๆแบบ หลายหลายเสื้อเสื้อหลายตัวอย่างเงี้ยเนี่ย เล็ก move มา เห็นไหมได้หนึ่ง หนึ่งแบบ เกิดหลายแบบอะหลายเสื้อเราเรามีรูปหลายตัว เราก็จะได้จะได้หลายหลายชั้นนะคะเนาะอันนี้ก็ถ้าใช้วิธีนี้นะเป็นเรื่องของ layer นะ ก็เราก็เอาไปเล่นดูนะฮะบางที ลูกศิษย์ครูเล็กบางคนน่ะเขาทำแถวนี้ก็เสื้อหนึ่งแถวนี้เสื้อหนึ่งก็ เท่ากับกระดาษ เอ สี่ ของเราเนี่ยก็จะมีรูปนามบัตรมากมายก็จบการทำรูปติดบัตรนะคะหวังว่านักศึกษาคงทำได้นะฮะ นะคะก็ถือว่า เอาลองไปเล่นดูนะคะลองไปเล่นดูค่ะ ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวไงต้องการอะไรอีกก็บอกมานะคะ เดี๋ยวคุณเล็กก็จัดให้